กลับมาช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะคะ วันนี้จะพาไปดูธุรกิจทำเงินกันเขาผลิตจักรยานไฟฟ้าเป็นแบรนด์ของคนไทย แล้วก็ขายทำตลาดในเมืองไทยด้วยก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่เหมือนกัน เอามารักโลก เพราะว่าไม่ปล่อยมลพิษไม่อยากใช้มอเตอร์ไซค์แต่ปั่นจักรยานก็ดูว่ามันจะโอ้โหขี้เกียจไปอีกอะไรอย่างนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยจักรยานไฟฟ้านะคะ
ใช่ อ่า เหนื่อยไป
ไปทำความรู้จักกันกับแบรนด์นี้ อี เอ็ม ค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ต้องแปลกใจค่ะ วันนี้มาแปลกนะมาด้วยจักรยานไฟฟ้า เพราะว่าวันนี้อ๋อยมีนัดกับแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจจักรยานไฟฟ้าในแบรนด์ อี เอ็ม นี่คันนี้คันนี้เป็นแค่รุ่นหนึ่งเท่านั้นจริงๆข้างในยังมีอีกหลายรุ่นเลยนะคะ พอดีว่าสถานที่ถ่ายทำเนี่ยอยู่ไม่ไกลค่ะ ก็เลยใช้จักรยานไฟฟ้าสะดวกนะคะ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเดี๋ยวตามเข้าไปคุยกับแขกรับเชิญกันเลยไปเลย สวัสดีค่ะคุณซันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตีโค้งโชว์นะคะไม่ใช่อะไร อ่ะมารู้จักคุณซันกันหน่อยคุณซันเป็นเจ้าของธุรกิจจักรยานไฟฟ้าในแบรนด์ อี เอ็ม นะคะต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของ Life Moving เนี่ยแบรนด์ของเราคือ อี เอ็ม
ใช่ครับ
ข้างหลังนี่คือของเราหมดเลย
ใช่ของเราหมดเลยครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับมีได้มีเยอะกว่านี้ใช่
อ๋อ มีอีกมันมีทั้งหมดกี่รุ่นกี่แบบอะไรยังไงอะคะ
ครับ ครับตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดหลักๆคือประมาณ สามสี่ รุ่นนะครับที่เอามาโชว์วันนี้นะครับ
สี่รุ่น อ๋อพอจะดูพาดูหน่อยได้ไหมคะ
นะครับ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นท็อปของเรานะครับ
นี่คือรุ่นรุ่นล่าสุดด้วยไหมคะรุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุดของเรารุ่นใหม่ที่สุดแล้วก็ล่าสุดนะครับมีทั้งหมดสามสีขาวแดงเหลืองนะครับ
ค่ะ อ่าเป็นรุ่นท็อป
ชื่อว่า EMvedo นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเด่นยังไง
มันมัน มันมองไกลๆนี่มันคือมอเตอร์ไซค์เลยอะ
เหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับแต่ว่าจะมีขาปั่นก็คือจะเป็นปั่นได้จริงนะครับก็จะสามารถปั่นก็ได้หรือว่าจะบิดก็ได้นะครับ
มอเตอร์ไซค์ ค่ะ นี่ อืม
ซึ่ง ลูกค้าถามว่า ปั่นขาปั่นมีไว้ทำอะไรก็มีไว้สำหรับตอนที่แบตกำลังจะหมด
ค่ะ อ๋อ
นะครับเราก็ปั่นได้ไม่ใช่ว่าพอแบตหมดปุ๊บเราก็ต้องเข็นอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อ่า
เราก็มีระบบ
อ่า
safety ครบนะครับ
อืม
ไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังมีครบ
ค่ะอ่า
แล้วก็มีพวกปุ่มพวก smart remote นะครับแล้วก็การขโมย
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราเอามาจัดเต็มเลยรุ่นนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นระบบรีโมทของทาง smart remote ของทางบริษัทนะครับ
ค่ะ
ก็คือลูกค้าเนี่ยกดที่ล็อก
อ่า
เมื่อมีคนจะมาขโมยแล้วพยายามจะเอารถไปก็จะมีเสียงร้องแบบนี้
อ๋อเราก็จะรู้ตัว
นะครับ เราจะรู้ตัวนะครับ
อืม
จักรยาน อี เอ็ม ทำตลาดในเมืองไทยมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ ค่อนข้างไปได้สวย เพราะว่ารูปแบบของจักรยานไฟฟ้าที่มีหลายรุ่น ตอบโจทย์ทั้งวัยรุ่น ผู้หญิงและผู้สูงอายุค่ะ ราคาแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันออกไป รุ่นท็อปอย่าง อี เอ็ม สาม นะคะ ราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามารถวิ่งได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จักรยานไฟฟ้าเหล่านี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็มีระบบที่ทันสมัย ทั้งกันขโมย ระบบไร้กุญแจ ระบบล็อกรถ ถือว่าเป็นผู้ประกอบการคนไทยนะคะ ที่มีจักรยานไฟฟ้า ครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้าในประเทศไทยค่ะ วางจำหน่ายทั้งในโฮมโปร ไบค์คลับ เมกะโฮมทุกสาขากระจายไปทั่วประเทศ แล้วก็ยังมีโชว์รูมที่แฟชั่นไอแลนด์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอีกด้วยล่ะค่ะ
อ่า
ครับเรา เอ่อเราได้ยอดขายประมาณในเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเกือบ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย คัน
โอ้โหนะซึ่งอย่างที่บอกคือรุ่นนั้นขายดีที่สุดหนึ่งพันห้าร้อยคันนี่คือคละเคล้ากันไปทุกรุ่น
รุ่นนั้นคันนี้สุดครับ จริงๆแล้วคือรุ่นนั้นรุ่นเดียวเพราะว่ารุ่นพวกนี้เพิ่งมา
โอ้ เพิ่งมาอันนั้นเลยอย่างเดียวเลย
เพิ่งมา อันนั้นเลยอย่างเดียวนะครับ
อี เอ็ม
อี เอ็ม สาม นี่แหละใช่ครับ
สาม ถ้าไปเทียบกับมอเตอร์ไซค์หรือเทียบกับอย่างอื่นมันประหยัดยังไง
ใช่ ถ้าเป็นเรื่องมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่เราคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าชัดเจน
ค่ะ อ่า มันไม่ปล่อย
มันไม่ปล่อยแก๊สมลพิษมันไม่ปล่อย
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนี่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องประหยัดพลังงานเนี่ย ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยประหยัดที่สุดเนี่ยนะครับก็จะประมาณสี่สิบสตางค์ต่อหนึ่งกิโลนะครับ
ค่ะ
สี่สิบสตางค์ต่อหนึ่งกิโลเนี่ยด้วย น้ำมันที่เราที่เราใช้อยู่ก็ประมาณเกือบสามสิบบาททุกวันนี้นะครับ
ค่ะอ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานเนี่ยประมาณสี่บาทต่อต่อต่อหน่วย
ไฟฟ้า ค่ะ
นะครับก็ เราเนี่ยเราชาร์จทีนึงเนี่ยประมาณสองบาท
อืม
นะครับเราชาร์จเนี่ยเต็มทีนึงประมาณสองบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราวิ่งได้ห้าสิบกิโลก็ตีไปเฉลี่ยประมาณสี่สตางค์
อ๋อ สี่สตางค์ต่อหนึ่งกิโล
ต่อหนึ่งกิโล ฉะนั้นถูกกว่าสิบเท่าครับค่าพลังงานนะครับ
ค่ะ ค่ะและการชาร์จไฟก็คือชาร์จประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ใช้ประมาณ หกถึงแปดชั่วโมง
หกถึงแปดชั่วโมงแล้วอยู่ได้ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขี่เล่นๆอยู่ในหมู่บ้านก็ได้หลายวัน
คือส่วนใหญ่โอ้อาจจะ สามสี่วัน
ลูกค้าอ๋อสามสี่วันเลยนะคะแล้วตัวแบตเตอรี่มันมีอายุการใช้งานไหมคะว่าเออเมื่อไหร่มันจะต้องมีการซื้อใหม่เปลี่ยนหรืออะไรยังไงนี่ข้างในมันคือเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
ชาร์จที ครับ ครับ คือ เดี๋ยวขอข้ามนิดนึง นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ
อ่า เปิดให้ดูนิดนึงนี่คุณผู้ชม
จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็น เรารับประกันหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ได้ประมาณห้าร้อยถึงแปด ห้าร้อยถึงแปดร้อยรอบนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ
อืม มันหนักอยู่
ก็ก็สำหรับผู้ชายก็ยกได้นะครับ
นี่ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดผู้หญิงอาจจะต้องใช้สองมือนิดนึง
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องยกตัวนี้ไปชาร์จสามารถที่จะ
ไม่จำเป็นครับ ชาร์จที่ตัวตัวรถเลยก็ได้นะครับตรงมันจะมีรูอยู่ตรงตรงส่วนนี้นะครับ
เสียบ อืม ค่ะชาร์จกับไฟบ้านเราปกติได้จะมีอะแดปตงอะแดปเตอร์อะไร
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเราจะมีอะแดปเตอร์แถมให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
ใช่ไหมคะ อ่า อืม
โดยตัวตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบจักรยานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราเป็นวิศวะนะเราก็เลยชอบเทคโนโลยีชอบแกดเจิตนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ตอนที่เรา ทำมาเราก็เอ้ยเราชอบขี่จักรยานเห็นต่างประเทศเขามีจักรยานไฟฟ้าเราก็ซื้อมาเพื่อเรามาประกอบเองบ้าง
อ่า
เฮ้ยพอมาประกอบเองปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับคนไทยนะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรแล้วมันก็ใช้งานได้จริง
ค่ะ อืม
นะครับก็ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราลองมาทำเป็นธุรกิจ
ก็เลย ค่ะ
เสริมกับธุรกิจจักรยานที่เรามีอยู่แล้วเลย
อ่านะ ซึ่งซึ่งวิธีการของเราก็คือมีการนำ
เราต้องนำเข้ามาประกอบ
ทั้งหมดนี้เข้ามา
ประกอบในในประเทศไทย
ไม่ได้มาเป็นคันๆแบบนี้นะอ่า
ไม่ครับไม่ครับเรามีโรงงานประกอบที่ที่ในนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะครับ
อืม
คุณซานมองว่าธุรกิจจักรยานไฟฟ้าในประเทศไทยยังมีโอกาสทำเงินอีกมากเลยค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคมีความเร่งรีบ ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็ดูเหมือนบางท่านยังไม่รู้จักจักรยานไฟฟ้าด้วยซ้ำ ดังนั้นเชื่อว่ายังมีโอกาสเติบโตอีกมากค่ะ โดยปัจจุบันมีแผนที่จะทำจักรยานไฟฟ้าพับได้นำขึ้นไปบนรถไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ ก็จะเหมาะกับกลุ่มนิสิตนักศึกษาแล้วก็คนทำงานที่อยากจะปั่นจักรยานค่ะ
การแข่งขันตลาดจักรยานไฟฟ้าในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงคะคุณซัน
ครับ คือก็
เราเราเข้ามาหนึ่งปีอ้อ
เริ่มแข่งขันมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกๆเรามาก็คนเดียวตอนนี้เริ่มโอ้
<laughs> ตอนนี้เริ่มมีเพื่อน
มีเพื่อนมีมีคู่แข่งขันเยอะขึ้นแน่นอนครับก็ลูกค้าก็มีช้อยส์มากขึ้นแต่ความความแตกต่างของเราก็คือว่าเรามีทีมช่างนะครับที่พร้อมที่จะให้บริการ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรามีสามารถไปที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับเพื่อให้บริการลูกค้าไม่ลูกค้าไม่ต้อง
อ่า
เอาขึ้นมารถกระบะหรือขับไปเองที่ร้านเรามีช่างไปเสิร์ฟถึงบ้าน
อืม สมมุติคือแบบจักรยานมีปัญหาก็โทรศัพท์มา
นะครับ ครับ โทรศัพท์มาที่ call center เรานัดหมายแล้วทางช่างเราก็จะไปที่บ้านลูกค้า
นัดหมาย ค่ะ แล้วถ้าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดล่ะคะ
ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีทีมช่างที่เราโคกับทาง home service
อ๋อ
นะครับ
นอกจากความครบถ้วนของสินค้าแล้วนะคะ บริการหลังการขายก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของแบรนด์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ว่าแต่เสร็จงานแล้วขออนุญาตปั่นจักรยานกลับบ้านกันหน่อยค่ะ